อยโห่ดังๆโห่ดังๆเจ้าของวลีสโลแกนการโห่ต้องคนนี้แหละเจ้าของขึ้นสามวาพาโห เอาโหนะพี่น้องโหนะ พวกหลังไม่ไม่คิวผมเหมือนเดิมแต่ข้างหลังเขาสับกันเองคิวผมเหมือนเดิม ปรบมือต้อนรับพี่วานิชร่มเกล้าครับ
ครับเรียนพี่น้อง ผู้รักประชาธิปไตยที่เคารพรัก ก็รู้สึก ดีอกดีใจ ในเมื่อมาที่ปากน้ำเห็นพี่น้องมา หน้าหูหน้าตาล้นหลาม เอาเสียงดังๆให้ตัวเองหน่อยพี่น้องครับ เสียงตัวเองอีกให้ดังๆหน่อยนึง เทือกได้ยินไหมเทือก นี่เสียงจากปากน้ำ ขอบคุณไทยวาย ดอท โอ อาร์ จี สถานีวิทยุเครือข่ายของกวปถ่ายทอดสด พี่น้องที่รักทั้งหลาย ไม่ว่าสถานการณ์จะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม บอกคำเดียวว่าคนเสื้อแดงคนเสื้อแดง และเสื้อเซนอื่นที่รักประชาธิปไตยแม้วันนี้ก็ไม่มีวันถอย เดินหน้าลูกเดียว เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เขาเข้าใจว่าหลัก มันจะเป็นยังไงก็ตาม คนเสื้อแดงขับเคลื่อนออกมา สิทธิเสรีภาพความเหลื่อมล้ำต่ำสูง ให้เท่าเทียมกัน เทือกฟังให้ดี นี่คือหลักประชาธิปไตยที่พี่น้องเขาต้องการ เขาต้องการเลือกตั้งเขาไม่ต้องการเทือกตั้งเข้าใจไหมเทือก คนทั่วไปที่เข้าใจหนักหลักประชาธิปไตย เขาต้องการเลือกตั้งทั้งหมดไม่ว่าประเทศไหนก็ตาม แต่ถ้าจะเทือกตั้งก็มีเฉพาะที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเท่านั้น นอกเหนือจากนั้นไม่มี เพราะฉะนั้น ให้ทำความเข้าใจกับมวลชนซะ โกหกพกลมของคุณมันหมดไปแล้ว โกหกบอกพี่น้องว่าบอกว่า พี่น้อง เราต้องค้านพรบนิรโทษกรรม ไม่ว่าจะนอกซอยในซอยกลางซอยไหนก็ตามเราคัดค้าน เราต้องเอาให้อยู่ หนึ่ง สอง เขาพระวิหาร เราก็ต้องคัดค้าน ไม่ยอมรับสารโลกใดๆทั้งสิ้น สาม เราต้องจัดการรัฐบาลนี้ให้ยุบสภาเลือกตั้งใหม่โดยทันที เทือก ครบเสร็จสัตว์เรียบร้อยแล้วจะโกหกอะไรเขาต่อ พี่น้องที่เขามาร่วมชุมนุม บากหน้าตากตามมาจากภาคใต้ ในปริมณฑลก็บอกว่าจะจัดการรัฐบาลชุดนี้ให้ราบคาบ เทือกเข้าใจไหม เขายุบสภาไปแล้ว แล้วจะเอาอะไรอีก เช้าก็บอกแถลงข่าวเย็นก็บอกแถลงข่าว ในภาษาของคุณนะเทือกคุณแถข่าวต่างหากใช่ไหมพี่น้อง เขาพยายามทำให้ทุกวิธีทางเพื่อที่จะให้บ้านนี้เมืองนี้ได้เดินไปด้วยดี แต่คุณก็อยู่ในลักษณะเทือกตั้งแค่นั้นบอกคนโน้นคนนี้ต้องมาขึ้นกับเราทัพเราอะไรทั้งสิ้น แล้วเป็นยังไงเขาเอากับคุณหรือเปล่า เทือกเอ้ย ปากคุณน่ะคิดได้ พูดได้ แต่มันสมองของคุณน่ะมันอ่อนหัด จะอ่อนหัดยังไง ไม่รู้ว่าเป็นสสมากี่ยุคกี่สมัย แม้แต่ทางเข้าสภาก็ยังให้พวกของตัวเองไปส่งถึงหน้ารัฐสภา นี่ไง แต่ก็ล้วนแล้วแต่พี่น้องคนแสดงเขาเข้าใจหลักในประชาธิปไตยมากกว่าพวกไหนๆก็ตาม ไม่ว่าจะสอนเขาแบบไหนก็ตาม คุณโกหกพกลมตั้งแต่วินาทีที่คุณบอกว่า เป็นหัวหน้าม็อบ แต่ประชาชนส่วนใหญ่คนเสื้อแดงส่วนมาก เขามองข้ามช็อตว่าคุณไม่ใช่หัวหน้าม็อบตัวจริงใช่ไหมพี่น้อง พี่น้องที่รักทั้งหลาย เราก็ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ไม่ว่าพี่น้องจะอยู่ทางบ้าน ไม่ว่าพี่น้องจะดูข่าวทางเอเชียอัปเดต สถานีวิทยุที่ลิงก์สัญญาณกวป ก็บอกอยู่แล้วตั้งแต่หน้าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ กวปของเราเราบอกว่า จะแฉความจริงและพูดความจริงให้พี่น้องได้รับฟังเท่านั้นส่วนโกหกพกลมปล่อยให้เทือกตั้งพูดต่างหาก เราไม่ไปยุ่ง อะไรดีเราก็บอกว่าดี สิ่งไหนที่จะพาชาติบ้านเมืองนี้เจริญไปด้วยดี เราพร้อมที่จะสนับสนุน แม้ว่าสิ่งใดก็ตาม ที่มันไม่ถูกอกถูกใจกับพี่น้องคนเสื้อแดง เราก็น้อมรับ ว่าสถานการณ์ปัจจุบันนี้มันเป็นยังไง เมื่อวันที่ สิบที่แล้ว ผมก็ได้ไปพบผู้หลักผู้ใหญ่ ที่กรมกรมพลาธิการทหารบก รุ่นเดียวกับท่านนายกทักษิณ ท่านก็บอกว่าน้องเอ้ย ไม่ต้องเป็นห่วง สถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นทหารเหล่าทัพใดก็ตามทหารบกทหารเรือทหารอากาศ เขาบอกว่า การเมืองก็ต้องแก้ด้วยการเมือง มันถึงจะถูกสสที่พี่น้องไว้เนื้อเชื่อใจเข้าไปในรัฐสภาก็มีหน้าที่ทำหน้าที่ฝ่ายนิติบัญญัติแก้กฎหมายประชาธิปไตยที่ถูกต้องก็ให้เป็นไปตามฉบับนั้นๆนี่คือพี่น้องได้มอบฉันทานุมัติให้สส รัฐบาลนำโดยท่านยิ่งลักษณ์ ก็เป็นฝ่ายจัดการบริหารด้วยคณะรัฐมนตรี แต่ก็ต้องย้อนถามไปว่า เหตุใด พรรคประชาธิปัตย์ ได้ลาออกจากสส คิดถึงหัวอกพี่น้องที่เขาเสียภาษีให้หรือเปล่า ปีหนึ่งครั้งหนึ่ง ถ้ามีการเลือกตั้ง ใช้ทุนมหาศาล เงิน สามหมื่นหกพัน ล้าน พัฒนาอะไรไปได้เยอะความเจริญงอกงามขึ้นไปตามลำดับ ไม่ว่ายุคสมัยไหนก็ตามแต่ถ้าสถานการณ์เป็นแบบนี้เราก็น้อมรับ แต่ถ้าจะเป็นแบบนี้ บ้านเมืองนี้มีแต่ทรุดมีแต่โทรม สิ่งอะไรที่ดีๆ แทนที่จะช่วยกันขับเคลื่อนให้บ้านนี้เมืองนี้ได้เจริญก้าวหน้า บอกตรงๆประชาธิปัตย์เขาไม่เอา พร้อมทั้งพรรคพวกเพื่อนฝูง มรสุมที่อยู่ช่วงกลาง พยายามที่จะพัดเพและเผาบ้านนี้เมืองนี้ให้ย่อยยับนั่นเป็นแบบฉบับของประชาธิปัตย์ สร้างอุทาหรณ์สอนใจไว้ทุกยุคทุกสมัยไม่ว่าจะเป็นสมัยไหนก็ตาม มากลัวเสียเปรียบเขาไงที่ตัวเองเป็นนายก กลัวเสียเปรียบรุ่นพี่ๆที่เขาเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ที่เป็นนายก ที่อยู่ในพรรคประชาธิปัตย์ มาก็เลยว่า ฉันก็จะเอามั่ง สถานีตำรวจ เราก็จะเอามั่งให้เหลือแต่ซากให้เหลือแต่กองอิฐกองหินกองทราย นี่ไง ที่สร้างอนุสรณ์สอนใจไว้ ให้พี่น้องได้ดูต่างหน้าแล้วก็ให้บอกต่อๆกันไปว่าพรรคประชาธิปัตย์มันเหี้ยแบบนี้ไง แล้วก็ต้องบอกต่อๆกันไปแล้วต่อยอด ว่าพรรคนี้ได้สร้างความฉิบหายให้กับบ้านเมืองยังไงให้บอกต่อๆกันไป พี่น้องเสื้อแดงเป็นเจ้าของพรรคเพื่อไทย เป็นผู้สนับสนุนให้รัฐบาล จัดตั้งนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกเป็นผู้จัดการบริหารบ้านเมือง เสื้อแดงสนับสนุน จนกระทั่งได้ตั้งรัฐบาล พี่น้องที่รักทั้งหลาย ถึงมาคราวนี้ บอกตรงๆเราสนับสนุนพรรคเพื่อไทยเหมือนเดิมใช่ไหมพี่น้อง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น จะตั้งพรรคทักษิณเราก็จะสนับสนุนไปจนถึงที่สุด พี่น้องที่รักทั้งหลาย เราต้องทำมันคำมั่นสัญญาว่า ไม่ว่าจะยุบพรรคเพื่อไทยก็ตาม พรรคเพื่อไทยจะตั้งพรรคไหนมาสำรองก็ตาม เราก็ต้องสนับสนุนพรรคนั้น แล้วเราก็เป็นเจ้าของพรรคนั้นๆและสนับสนุนสนับสนุนพรรคนั้นๆให้เป็นรัฐบาลอย่างแน่นอน พี่น้องที่รักทั้งหลาย ทุกท่านทุกคนอยากจะให้บ้านนี้เมืองนี้ได้เจริญก้าวหน้า เทือกก็บอกว่า ยุบสภาไปแล้ว นายกรัฐมนตรีก็ให้ลาออกและไม่ต้องรักษาการ พี่น้องครับ เมื่อวานนี้วินมอเตอร์ไซค์เข้าไปที่ร้านผมแล้วก็คุยกัน อย่างพี่อย่างน้องเขาบอกว่า ฝากถามหน่อย สุเทพเทือกสุบรรณเนี่ย เป็นสสกี่ยุคกี่สมัย เขาไม่รู้เรื่องกฎหมายหรือเปล่าว่าถ้าสมมติว่านายกยุบสภา แล้วก็ลาออกไม่รักษาการจะผิดมาตราไหนเขารู้หรือเปล่า มีวินมอเตอร์ไซค์คนหนึ่งเขาไปอ่านว่า ในข้อกฎหมาย ถ้าไม่ปฏิบัติตามนี้จะผิดข้อกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งแปดหนึ่ง นี่วินมอเตอร์ไซค์เขาถามเทือกเทือกรู้ไหมว่ารัฐธรรมนูญ มาตราหนึ่งแปดหนึ่ง เป็นไปในระบบไหนแล้วคุณรู้บ้างไหมกฎหมายเป็นแบบนี้ วินมอเตอร์ไซค์เขาฝากถาม แล้วคุณไม่ได้ศึกษากฎหมายบ้างแล้วว่า แบบฉบับของนายกรัฐมนตรีที่เขายุบสภาแล้วรักษาการ จะคิดอะไรพูดอะไร ก็ให้เป็นที่กฎหมายรองรับบ้าง ถึงจะได้ เป็นแบบฉบับว่าสสที่เป็นสสมานมนานกี่ยุคกี่สมัย อย่างน้อยๆก็เขาให้รู้สึกว่าเออเทือกเอ้ย แกนี่สมดังว่าเป็นสสมานมนาน รู้จักข้อกฎหมงกฎหมาย นายกรัฐมนตรียุบสภาแล้วต้องรักษาการ แต่ถ้าเป็นในลักษณะนี้ ก็เข้าข่ายที่นักวิชาการออกมา แต่รู้กฎหมายแต่ฉลาด บอกตามตรงไม่หลักแหลม ในทางด้านปัญญาที่สร้างเสริม แต่ฉลาดแกมโกง รู้ว่ามันสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ก็พยายามโหมโรง เพื่อที่จะให้กระแส ได้พยุงขึ้นไปว่ามันเป็นจริงดังนั้น แต่รู้หรือไม่ว่า ไม่ว่าใครก็ตาม จะกบจบกฎหมายโดยตรงหรือไม่จบกฎหมายโดยตรงก็ตามแต่ขึ้นอยู่กับว่า ความพยายามที่จะศึกษาดูข้อกฎหมายว่ามันเป็นไปตามที่คุณได้กล่าวหรือเปล่า พี่น้องที่รักทั้งหลาย การที่เราพยายามได้อ่านข้อกฎหมายในบางสิ่งบางอย่างบางข้อ นั้นมันก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆเพื่อที่จะทวงถามว่าสสพรรคประชาธิปัตย์ เคยเป็นสสกี่ยุคกี่สมัย คุณได้รู้เรื่องเกี่ยวกับข้อกฎหมายบางข้อนี้หรือเปล่า หรือรู้ แต่คุณทำเอาหูไปนาเอาตาไปไร่ เพื่อที่จะทำเรตติ้งของตัวเอง และก็สร้างฐานมวลชนของตัวเอง บอกตรงๆพี่น้องทางภาคใต้เขากลับไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปรบมือดังๆให้กับพี่น้องที่รู้แล้วว่าประชาธิปไตยที่ทางของเทือกมันไม่ใช่ แล้วสสบางคนของพรรคประชาธิปัตย์ เขาไปแล้วลงพื้นที่เข้าสู่โหมดเลือกตั้ง แต่มีบางคน ก็พยายามหลับหูหลับตา ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้เกี่ยวกับข้อกฎหมายพยายามที่จะทำให้บ้านเมืองเมืองนี้เป็นสุญญากาศไม่มีการเลือกตั้ง ผมก็อยากจะ กระซิบเบาๆหน่อยว่าเทือก แกนี่คิดสั้นเสียจริง แทนที่จะบอกพี่น้องให้เข้าใจว่าหลักของประชาธิปไตยเป็นอย่างนั้นอย่างนั้น ยุบสภาแล้วเข้าโหมดเลือกตั้งนี่คือหลักของประชาธิปไตยในทิศทางที่จะให้บ้านเมืองตัวเองนี่ เป็นไปด้วยดี แทนที่เขาจะพูดแบบนี้ ความฉลาดหลักแหลมทางปัญญามีไหม พรรคนี้ ประชาธิปัตย์ทุกท่านทุกคน ล้วนแล้วแต่ปัญญาอ่อนทั้งนั้นพี่น้อง พี่น้องที่รักทั้งหลาย ทุกท่านทุกคนในเมื่อเข้าโหมดเลือกตั้ง รู้อยู่แล้วว่าพวกเราสนับสนุนพรรคไหนพี่น้อง พรรคไหนดังๆหน่อยดังๆหน่อยพรรคเพื่อไทยเท่านั้น ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้อง ที่ดูการถ่ายทอดสด ไทยไว้ ดอท โอ อาร์ จี ถ่ายทอดสดเสียงจากสถานีวิทยุเครือข่ายของกวป ปรบมือดังๆให้กับผู้ที่อยู่ต่างประเทศดูการถ่ายทอดสดของไทยไว้ ดอท โอ อาร์ จี และ ดี เอ็น เอ็น เอเชียอัปเดตที่ดำการถ่ายทอดและเป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกท่านทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงดังๆหน่อยพี่น้องดังๆหน่อยสู้ต่อไปด้วยกันขอบคุณครับ
ปรบมือดังๆครับพี่วานิชร่มเกล้า